คุณเบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันในรอบกี่วันคะ
ยี่สิบ กว่าวันไหมคะ
เป็นไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ชีวิตโอ๊ย
เรามา
ดีมากค่ะ คือทำหน้าผากจากคุณหมอคือใช้ชีวิตง่ายค่ะ ไม่ลำบากเท่าไร เพราะว่าแผลมันแบบง่ายมาก แบบแผลมัน <tsk> มันดีอะค่ะ มันไม่เจ็บไม่อะไร คือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยค่ะ
ใช่มีกี่รายการเอ่ยอธิบายนิดนึง
แล้ว อืม มีกรอโหนกคิ้ว แล้วก็ทำซีเมนต์หน้าผากนะคะ แล้วก็ อ่า ลดสารเหลวค่ะ
โอเค
อืม
หลังจากทำไปชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไง เมื่อกี้กำลังจะเล่าเลย
เปลี่ยน แล้วก็จากคนที่ว่า เหมือนหนูเดินไป จากคนที่มองเราภายนอกเป็น อ่า ทุกวัน ๆ นางก็เอะใจว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา อะไร อืม อย่างเงี้ยค่ะ ก็หน้าเปลี่ยนขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอชื่นชมด้านข้างนิดนึงนะคะ
อืม
อันนี้นะคะ คุณเบลก็ request คุณหมอว่าเน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาตินะคะเพราะว่าไม่
ใช่
ไม่อยากดูเยอะ
เป็นฉบับของตัวเองประมาณนี้
ใช่ค่ะ อืม
ละมุนขึ้นเยอะเลย
ละมุนขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเจอเลย
เจอเลย
เดี๋ยวเจอฉบับสองเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำอะไร <laughs> โอเค
คิดก่อนนะคะ เออ
ขอบคุณคุณเบลนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค